คนส่วนใหญ่อะเวลาเคยชินกับอะไรแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเหมือนเราเคยใช้ไฟฟ้าปกติแล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยนแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันคือความเคยชินแต่ว่าถ้าเรามาได้เรียนรู้และเรามาได้แง่มุมใหม่ๆว่าโซลาร์เซลล์นอกจากมันประหยัดแล้วมันยังช่วยเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดมีส่วนในการช่วยแบบโลกเราพูดกันขับเคลื่อนเรื่องภาวะโลกร้อนเรื่องเรือนกระจกเรื่องมลพิษอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ค่อยๆทำในจุดเล็กๆที่เราทำได้ พวกเราทุกคนอยู่บนโลกใบเดียวกันเนี่ย ถ้าโลกมันเกิดอะไรบางอย่างที่มันมี impact ที่มันสร้างผลกระทบเราซึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่บนโลกไม่อาจเลี่ยงได้นะคะใดๆก็ตามปัญหาที่มันเกิดบนโลกนี้เช่นมลพิษมลภาวะอะไรมันก็มาจากการที่เราใช้พลังงานและเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้มันเช่นพลังงานจากน้ำมันจากเชื้อเพลิงจากไฟฟ้าใดๆก็ตามแต่มันจะดีแค่ไหนคะถ้าพวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการที่สามารถที่จะเปลี่ยนเรายังใช้พลังงานอยู่นั่นแหละแต่เราเปลี่ยนพลังงานแทนที่จะเป็นพลังงานด้านลบมาเป็นพลังงานด้านบวกแทนที่จะเป็นพลังงานที่มันทำลายโลกมาเป็นพลังงานที่ถนอมโลก ดิฉันอยากแนะนำว่าโซลาร์เซลล์เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนเริ่มต้นได้แล้วก็ดิฉันก็ จะเริ่มต้นเช่นเดียวกันค่ะเราจะไม่มองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องช่วยกันค่ะ
สามารถติดตามกิจกรรมข่าวสารความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คนบันดาลไฟและเว็บไซต์ khonbandarnfai.org ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช 2565